สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ อ๋ออย่างนะค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตลาดอยู่ในช่วง call market กันอยู่นะคะตลาดวิ่งกลับมา อย่างแรงเลยนะคุณผู้ชม 1,386 บวก 16 จุดนะคะแต่ว่าวอลลุ่มค่อนข้างเบานะคะ 28,000 เท่านั้นเอง สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ ตลาดก็สวยมากเลยนะ
ครับ volume ไม่มีก็เป็น rebound อยู่นะครับ
อ๋อ
ก็เราที่คุยกันว่าเราจะเอาอะไรกลับบ้านก็เอาแจ๊สกลับบ้านนะ
เอากลับบ้านอีกเหรอ
แจ๊สเอากลับ
ตั้งแต่เช้าเราเอากลับกัน
มีใครมีโรงพยาบาลอยู่นะ BDMS นะฮะ
ค่ะ
จุฬารัตน์ นะวิภาวดีพวกนี้เอากลับบ้านได้นะฮะ
เอาหุ้นโรงพยาบาลกลับ
ผู้โรงพยาบาลกับแจ๊สเอากลับบ้านถ้าแจ๊สเป็นอะไรไปเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไป
<laughs> โอ้โหมีสตอรี่
ไม่ได้พูดเล่นแจ๊สเนี่ย breakout ขึ้นมานะฮะโรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ยวันนี้ก็ break new high นะฮะ
จุฬารัตน์เดี๋ยวไปดูนะ
เป็น break new high นะครับเพิ่ง break new high วันนี้นะ เป้าหมายก็ไปอีก50ตังค์อะไรเงี้ยนะฮะ
ตอนนี้มัน3 บาท 4
แจ๊สวันนี้ก็ต้องถือว่าเบรกวันนี้วันแรกนะฮะ
แจ๊สมันเบรกมาตั้งแต่เมื่อวานยืนนะ
เมื่อวานก็คือเมื่อวานมันแค่ผ่านวันนี้มันถือว่ามันเบรกเพราะว่า volume เข้าวันนี้นะฮะ
อ๋อใช่ใช่มันลุ่มเยอะไหมพี่ 2,800วันนี้
ก็ดู ก็แจ๊สเทรดก็สูงสุด 6,000 ล้านอยู่แล้วนะ
วอลลุ่มเหรอ
เทรด volume 6,000 ล้านอยู่แล้วนะฮะ
อันเก่าค่ะ
วันนั้นนะ6 7 8 พันนะ วันที่จำได้ไหมครับวันที่ขึ้นมาครั้งแรก
อืม อ๋อฮะ
วันนั้น 8,000 ล้านนะ วันที่ขึ้นมา4.96
อ่า
บาทครั้งแรก3.96 บาทครั้งแรก ที่มีข่าวซื้อคืนนะครับ วันนั้น 8,000 ล้านนะฮะ
อืม
เพราะนั้น 2,800 ล้านนี่ถือว่าเฉยๆนะ
ค่ะ
3,000 ล้านนะฮะ ก็ดูตามแนวโน้มแล้วกันนะครับ วันถ้าตลาดมานี้ตลาดบอกว่าเปิดมาหลังสงกรานต์เนี่ยจะขึ้นต่อนะครับ
อืม
แต่ก็คงขึ้นต่อแบบเป็นการ rebound ต่อขึ้นไปนะฮะ rebound ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูตอนที่มันจบการ rebound นะฮะ
อืม
เราคาดการไว้ก็แถวๆนี้นะ1385นะ1390นะครับ แต่การจะขึ้นไปถึง 1,406 อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดคือเราเนี่ยจะดูสัญญาตอนที่มันจบการ rebound นะฮะแล้วเราจะบอกให้นะฮะ
ค่ะ
การ rebound ก็จะ rebound เป็นรายตัวไปอันนี้ก็จะมีกลุ่มที่น่าสนใจคือน้ำมันนะ
อืมค่ะ
น้ำมันเนี่ยดูแล้วว่าหลังสงกรานต์เป็นไปได้นะฮะที่
เช่น เทคนิคเป็นยังไงบ้างคะพี่น้ำมัน
น้ำมันมันมีโอกาสทะลุ42เหรียญขึ้นไปนะฮะ
อ๋อตัว
ในช่วงนี้ในช่วงที่เราอยู่กันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ทะลุก็เราก็คือซื้อหุ้นสผเนี่ยราคาก็อยู่แถวๆนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สผเนี่ยต้องผ่าน71บาท75ก็มีลุ้นที่75บาทนะครับ
สผนะ
ใช่คือถ้าพูดถึงน้ำมันก็มีสผตัวเดียวแหละนะฮะปตทเนี่ยมันก็ยังขึ้นกับมันอยู่ได้นะครับเป็นตัวประคองตลาดอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนแบงค์เนี่ยก็เห็นมี K-Bank ตัวเดียวนะฮะที่ดูว่าประกาศผลการงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตัวอื่นเนี่ย
ทำไม อืม
ก็น่าจะลงมารองรับผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งไปแล้วพอสมควรว่า SCB BBL พวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงที่ของการ rebound พวกนี้เป็นขาลงไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็คือว่าถ้าตลาดเขาขึ้นในพวกนี้ก็จะไม่ขึ้นหรอก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วน TFEX นะครับหลังจากที่มันผ่าน
ค่ะ
868.1 ขึ้นมาเนี่ยนะวันนี้มันปิดสูงกว่าอยู่แล้วนะครับมันก็จะ
อืม
rebound ต่อไปนะครับ
ค่ะ
เราไม่แนะนำให้ถือ long TFEX ข้ามนะครับเพราะว่าเรารอ short อยู่นะ เราอะพวกเราอะรอ short อยู่เราเด้ง short อยู่นะครับถ้ามันขึ้นไปแล้วไม่เกิน
ค่ะ
887.5 นะฮะอันนี้เรารอเด้ง short อยู่ตามกลยุทธ์ของเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ถือ long เราจะ long มาเมื่อวานที่เราคุยกันจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อวาน long มาเถอะเดี๋ยวก็เช้าเปิดมาก็ได้หรือว่าถ้าใครยังไม่ปิด อยากจะปิดก็ได้นะครับเพราะว่ามัน10 กว่า point นะ
อ่า
ก็เยอะพอสมควรนะครับ
ที่ลองมาเมื่อวานนะอืม
long เมื่อวานอย่าปิดก็ได้นะครับ
ค่ะ
เราไม่แนะนำให้ถือ long ข้ามไปนะฮะถึงแม้เรารู้ว่ามันจะขึ้นต่อ
อืม ค่ะ
นะครับ
เพราะว่า
แต่ใครจะถือ long ข้ามไปก็แล้วแต่นะ
ตลาดมัน
แต่เราอะ ของทีมเราก็คือ ในระบบเราคือรอ short อยู่
ค่ะ
นะครับเราเล่นรอบมาเราปิดไปหมดแล้วนะที่เรา short มานะฮะ
ค่ะ
วันนั้นอะเราปิดไปหมดแล้วจุด856นะเราปิดไปหมดแล้วแล้วเรารอ short ใหม่
อ๋อ
สำหรับคนเล่นรอบส่วนคนเทรดรายวันก็ long มาเมื่อวานวันนี้ก็จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ตามใจนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่เป็นเราปิดนะฮะส่วนทองคำเนี่ยนะครับยังขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่แต่แนวต้านเนี่ยถ้าเราดูว่า1280เนี่ยเป็นแนวต้านเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นได้20เหรียญสมมติว่าขึ้นวันนี้นะ วันพุธขึ้นไปนะฮะก็ถึงละ หลังจากนั้นก็จะลงพอ1280เรามองว่ายังไงก็ไม่ผ่านถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็จะลงมาเพราะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องถือทองคำข้าม
อืม
สงกรานต์นะฮะ
ค่ะ
ให้มีความเสี่ยงนะครับ
อ๋อค่ะ
คือสงกรานต์มาแล้วค่อยมาเล่นทองคำก็ไม่ ได้เสียหายอะไรนะฮะ
อืม
ค่อยมาเล่นก็ได้เพราะเราก็รอ short ทองคำอยู่ที่1280นะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราจะ short ตรงเนี้ย มันก็กลายเป็นว่า short ต่ำไป20เหรียญ แต่ถ้าเราจะ long ล่ะ มันก็ขึ้นไปเราอาจจะไม่ได้ปิดนึกออกไหมครับ แล้วมันลงมาเราก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นคิดไปคิดมาก็คือทองคำก็ไม่น่าจะถือกลับนะฮะ อันนี้ก็ รายงานทำให้ที่บอกไว้ว่าเมื่อวานจะบอกว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
นะก็ โดยสรุปนะครับ ตลาดคาดว่าเปิดมายังขึ้นต่ออยู่ทางสงกรานต์นะครับขึ้นต่อนี่ไม่ได้บอกขึ้นต่อกี่วันนะ
อืม ค่ะ
เอาวันแรกเลยว่าขึ้นนะครับ
อื ม
Market Maker ไม่กลัว Market Maker ประเมินนะว่าสัปดาห์หน้า เปิดขึ้นมาหลังสงกรานต์เนี่ยเอาขึ้นนะฮะ Market Maker บอกแบบนั้นนะฮะ
ถ้าเอาขึ้นพวกเราก็ต้องทยอยขายที่ได้กำไรหรือว่า
เพราะแน่นอนมันเป็น rebound อยู่แล้วแต่ในการ rebound แต่ใดเส้นไม่หลุด 1,350 นะแก๊สก็ยังทำ new high ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับกลุ่มโรงพยาบาลก็ขึ้นทำ new high ไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ จะไม่มีการ crash ของหุ้นที่มีแนวโน้มอยู่นะครับ P-Check ก็จะขึ้นไป8บาท9บาท10บาทต่อได้อยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะแต่ถ้าเส้นหลุด 1,350 เมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยการขึ้นของพวกนี้จะถูกสะดุดลงละแก๊สก็อาจจะสะดุดนะฮะไม่ได้ไปตามเป้าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อมันก็ดูภาพรวมด้วย
อาจจะต้องย่อก่อน ใช่ คือถึงแม้มันจะลงเนี่ยคุณม่อนฮะ
ค่ะ
แต่การลงของหุ้นที่มันเป็นท่อนที่ว่าท่อน
ขา rebound
sideway ที่ลงมานานแล้ว 2-3 ปีแล้วนะครับ มันจะไม่ลงแบบว่าดำดิ่งนะฮะ
ห้า
ในขณะที่กิจโลกมันก็ไม่ได้อยู่ในภาวะถดถอยนะไหมครับ
ค่ะ
มันแค่ชะลอตัวมันไม่ได้ถดถอยนะฮะเพราะตลาดหุ้นมันก็จะดองแดงดองแดง มันไม่อยู่ดีกระโดดลงแรงขึ้นแรง นะครับจะลงไป 1,205 สมมติว่าเราจะหลุด 1,200 นะ 1,220 ไป 1,200 นะ ผมว่าจากนี้อีก8 เดือนยังไม่หลุดเลยมันน่าเบื่อมากหรอไหมครับ แค่ลงแค่200จุดเนี่ยนะ150 จุดเนี่ยใช้เวลาเป็นหลายๆเดือนเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในระหว่างนั้นมันก็จะมีหุ้นตัวเล็กอย่างวันนี้เราก็เห็นว่ามีมาแล้วเห็นไหมครับ
อ่า
อภินิหารมาเป็นหลายๆตัวเลย
ค่ะ
ซูไก่หรือจะซูไก่เนี่ย
ตัวไหนอะ
เครนนะ
อ๋อเค <laughs> ลืมแล้วเหรอ
ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมคนลืมปุ๊บนะ
ตัวที่ทำให้เราเจ็บช้ำใจ <laughs> แล้วมันจะไปยังไงเอาดูให้หน่อยพี่นิพนธ์ดูให้หน่อยชอบตัวเล็ก
มันลงจาก 4 บาทมานะ มันลงจาก4 บาท ไม่มันลงจากตรงนี้นะฮะหัวนี้ที่มันลงมาเนี่ยนะ มันลงจาก3.78 บาทเนี่ยนะ มันลงมาตั้งแต่วันที่8เดือนปี15นะฮะ ตั้งแต่เดือนสิงหานะมันลงมา6 เดือนเวลามันขึ้น มันใช้เวลา7 วัน
อืม
แต่ เดือนถามว่าใครจะไปถือไว้ถูกไหมครับ
ไม่โยนไม่ฝัน
คนก็ถือไปหมดแล้วเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม แบบนี้ก็เป็นเด้งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงใหม่นะครับ ชักเสาธงก็แถว4 บาทหรือแถวนี้แหละนะฮะเดี๋ยวมันก็จะลงใหม่ละนะฮะ
อืม
อันนี้มันลงไปมันก็จะต่ำกว่า2.50 บาท อีกนะฮะ ก็จะมีแบบนี้เดี๋ยวมีอยู่ที่ว่าใครกล้าเล่นไหมกล้าเล่นก็เล่นมานะฮะ
อืม
ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนนะฮะ
แต่เครนนี้เดี๋ยวพี่ไปดูเทคนิคนิดหนึ่งนะขอเครน
ที่นี่มันเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู pattern ของการเล่นของมันเนี่ยมันก็จะเล่นแบบนี้นึกออกไหมครับ พอลงมาสักพักมันก็จะวิ่งแรงขึ้นไปทีหนึ่งแล้วก็ เล่นอยู่ประมาณสัก ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะหรือประมาณ15 วันเนี่ยแล้วก็จะเริ่มเป็นลงค่อยๆไหลลงใหม่นะฮะ
ดูถ้ามันกระโดด
แต่ทุกครั้งของการไหลลงก็จะทำ new low
ค่ะ อ๋อแต่ถ้ามันกระโดดนะกระโดดหนึ่งกระโดดสองสามสี่ห้าหกแท่งเลยนะชันมากเลยนะ
มัน ไม่ต้องเข้าแล้วแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อแต่
มันก็คือต้องขายอย่างเดียว
ถ้ามีอยู่ก็เตรียมขาย
เตรียมขาย
แต่ว่าสูงขนาดไหนก็ไม่รู้มันจะกระโดดไป
ไม่รู้เราแท่งแดงเราโดจิเรา
อ๋อ
volume
ไม่ต้องเข้าใช่ไหม
peak แล้วเป็นแท่งแดงอย่างนี้นะ หรือว่าวันนี้ volume เยอะแล้วใช่ไหม
เออวันนี้เห็นเยอะนะพี่นะ
แล้ววันจันทร์มาแบบเจอโดจิแท่งแดงเนี้ยนี่เราขายก่อนเลย
อ๋อฮะฮะ
นะครับรอสัญญาณขายไม่ทันนะ แต่ปกติก่อนเขาลงเขาก็จะสร้างประมาณสัก3
อืมค่ะ
หัวนะ
อืมอืม
สมมุติว่าวันนี้เป็นหัวแล้วนะคุณมอนนะฮะผมยกตัวอย่างเครนนะหัว3.80
ค่ะค่ะ
บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก่อนลงเนี่ยเขาจะเคลียร์อยู่แถว3.80
อ๋อ
บาทประมาณ3 ครั้งแล้วค่อยลง
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ใช่แต่ไม่ทำ new high หรือทำ new high นิดหน่อยคือไม่วิ่งเหมือนกับตอนวิ่งขึ้นมาแล้วอะ
ค่ะ
คือเขาเรียกพฤติกรรมเปลี่ยนไปอะ
อืม
เคยวิ่งราวเลยเห็นไหมครับ7 วันเนี่ยนะครับ ขึ้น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 7 วัน2.50 บาทไป3.60 บาทใช้เวลา7 วัน แต่หลังจากนั้นนะ7 วันก็ไปไหนอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ แถวๆที่มันเป็นไฮนะฮะนั่นแสดงว่ามันจบรอบเราก็ขายไปนะฮะ
ค่ะ อืม
หุ้นพวกนี้ต้องใส่วิทยายุทธเลยนะครับ
มีใหญ่
แล้วอย่าไปเสียดายมันนะฮะ
ดูแท่งแล้วก็ดู volume ถ้าพวกนี้
ใช่ดูแท่งแล้วดู volume นะฮะ
อ๋อเจอดูจุดได้
ดูที่ high อย่า volume จะ peak นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะก็ดูง่ายนะถ้าเป็นลักษณะนั้นนะ
ดูตรงข้ามกับระบบหัวกระตูดเราดูตรงข้ามเลย
อ๋อ ค่ะ
บริเวณหัวก็จะ volume เยอะนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เล่นไปรอบๆแล้วก็ ปีเล่นทีมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วแต่อารมณ์มีตังค์มาเล่นทีมนะก็รับผิดชอบกับผู้ถือหุ้นนะครับก็โอเค
แล้วแต่ อ๋อ <laughs> ค่ะแล้วมีตัวหนึ่งที่มานะคะที่ยืนเริ่มอ่ะ BTS นะคะ
BTS อันนี้เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะค่ะ หุ้นพื้นฐานยังไงคะตรงนี้
ก็แต่พอดีเขาเล่นตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้เอาข่าวมาเล่นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าหุ้นตัวนี้ อยู่ตรงนี้มานานมากนะครับ9 บาท50
ค่ะค่ะ
10 บาทนะครับ ก็ผมว่าเล่นตามข่าวนะถึงมันไม่ใช่ว่าเริ่มมานะจริงๆตอนที่
อืม
1,200 มันอยู่ที่8 บาทนะ
เอา8 บาทที่1,200ก็แปลว่าไม่ไปไหนสิ
8 บาทนะที่เซ็ตอยู่ที่ 1,220 มันอยู่ที่8 บาทนะ
ค่ะ
มันขึ้นมา9 บาทมันก็ขึ้นมา 10% นะก็ขึ้นมาถือว่าต่ำกว่าเซ็ตนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาตรงแนวต้าน9บาท15 ตังค์เนี่ยเป็นแนวต้านพอดีเลยนะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องย่อก่อนนะครับ แต่ถ้าจะขึ้นต่อไปก็คราวนี้ก็9บาท50นะประมาณนี้นะ
อืม อ๋อก็แค่นั้นนะ
9บาท50 10 บาท 10บาท50ได้หมดนะ pattern นี้นะฮะ
อ่า อ่า
คือเป็น pattern sideway ในกรอบใหญ่นะครับ
ใช้เวกรอบใหญ่นะฮะ
มีกรอบใหญ่กรอบย่อยอย่างนั้นไม่ไปไหนวิ่งอยู่8 บาทกับ10 บาทเนี่ยกับ10บาท50นี่แหละ
อ๋อก็เทรดยากเหมือนกันนะ8 บาท10บาท
มันยากแล้ว
สั้น
ถ้า8กับ9เนี่ยมันโอเคนะ
ๆอ่า
หรือถ้า8กับ10ก็8กับ10ไปนะฮะ
อ๋อถ้าเต็มที่ตกลงมากับ8 บาทขึ้นเต็มที่กับ10 บาทอย่างเงี้ย
แต่นี่ไม่ใช่บางทีก็9บางทีก็10บางทีก็8เนี่ยมี8
อ๋อ
9 10
แต่กรอบอย่างนี้รับความเสี่ยงได้นะถ้าเป็นอย่างนั้น
ได้
เออเออค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ไม่มีหุ้นมีอนาคตฮะ คือเป็นหุ้นแบบลงทุนเนี่ยเหมือนหุ้นน้ำประปาอะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ย
อืม ก็ได้ 10%ต่อปีอะนะอะไรเงี้ยส่วนต่าง
มันถือว่าลงมาก็ซื้อแล้วก็ถือกินเงินปันผลไปอ่ะผมว่านะ
อืม
อย่าไปคิดมากนะฮะ
ค่ะก็มันขึ้น ปีนี้ปีที่แล้วขึ้นมา9ปีนี้ขึ้นมา10
ใช่
บาทอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่มันก็อยู่ตรงเนี้ย
ขยับไปขยับมาแบบนี้อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ คือมันจะไม่ได้มีอะไรใหม่ในตัวโปรเจกต์มันเลยนะครับเพราะนั้น10
ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ยมันจะเป็นราคาอิ่มๆและเวง 9 บาทกับ8
อ๋อ
บาทก็เป็นราคาที่ต้องเข้าไปซื้อใหม่ เพราะนั้นถ้าเล่นรอบเป็นเนี่ยมันก็จะได้
อ๋อ
25% 25%
อ๋อเออก็ดีนะ
ใช่
สำหรับ BTS
เอาว่าจ่ายปันผลแล้วก็จะลงนะไหมฮะ หุ้นแบบเนี้ยพอกระจายปันผลแล้วก็จะเริ่มลงนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็จะขึ้นไปก็จ่ายปันผลใหม่อ่ะ
อืม
เพราะนั้นถ้าใครเล่นเป็นมันก็ แบ่งครึ่งนึงมาเล่นก็ได้
ก็ได้กินเออก็ได้กินอะนะค่ะ
ได้ 25% ด้วยได้ปันผลด้วยนะ
โอ้ค่ะค่ะวิธีการ
มันไม่มีความเสี่ยงโอกาสหลุด 8 บาทไม่มีนะ
ค่ะ อ๋อ ดีเนาะถ้าอย่างนั้นถ้า BTS ลงมาเราก็ซื้อขึ้นไปเราก็ขายอย่างนั้นไปเนาะรอบหนึ่งก็6
ใช่ ใช่
เดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
6 เดือนประมาณ6 เดือนหนึ่งบางรอบก็ปีหนึ่งแล้วแต่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตลาดต้องการเมื่อไหร่ก็จะมาช่วย
ค่ะได้ค่ะอ่ะก็สงกรานต์แล้วพี่นิพนธ์คะฝากอะไรถึงนักลงทุนคะ
ก็ขออวยพรให้นักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ปีใหม่ไทยนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครที่ยังเล่นหุ้นไม่กำไรปีหน้าก็ขอให้กำไรนะฮะ นะครับ ก็ขอให้กำไรกันทุกคนนะครับ
พี่
ถ้าจะกำไรก็ต้องมีความรู้นะฮะ
ค่ะ
ไปศึกษาหาความรู้ตอนนี้มีคนสอนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปหาความรู้ก่อนนะฮะกลับไปดูก่อนว่าเราทำไมเราไม่กำไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของตัวเราส่วนใหญ่เป็นเรื่องตัวเราอย่าไปโทษใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างระบบของตัวเราเองให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ไปเรียนมาเจอทุกๆสำนักแล้วก็หาตัวเองให้เจอแล้วก็ทำเป็นระบบของตัวเอง
ค่ะ
คือขอให้กำไรอ่ะกำไรมากกำไรน้อยอ่ะ ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะกำไรมากกว่าตลาดทำยังไงเอาขอให้กำไรก่อนนะครับผมก็ขอให้อวยพรให้นักลงทุนทุกคนโชคดีนะครับ
อ่า ค่ะ
ประสบความสำเร็จในการลงทุนในชีวิตครอบครัวในชีวิตการงานนะครับ ในปีใหม่ปี 2559 นะฮะ
ไทย ค่ะ
ทุกคนนะครับ
วันอาทิตย์หน้าขอให้เจ้าแจ๊ดจงมาเถอะ พี่
เจ้าแจ๊รับประกัน5 บาทนะครับ เจ้าแจ๊รับประกัน 4บาท 40เนี่ยรับประกันแน่นอนนะ
เจ้าแจ๊ดเถอะเจ้าแจ๊ด
วันนี้ก็ปิด
หลวงพี่กำลังมาแรงเหมือนกันนะเจ้าแจ๊ดในตลาดก็จงมา
เดี๋ยวพี่แจ๊คก็ทำหนังก็มีอะไรผิดพลาดนะฮะ
อืมสงสัยสงสัย
แจ๊คก็มีอะไรผิดพลาดบ้างแต่ไปประมูลตอนนี้ก็กลับมาปกติละนะฮะ ดูพื้นฐานดูพื้นฐานอย่าไปอะไรมากนะฮะ
ได้ค่ะของม่อนนะอวยพรหลังเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีนี้ขอให้เจ้าแจ๊ดจงมาจงเข้า นะฮะ
อ้าวก็ติดมือกันไปนะฮะ8 บาทไม่กล้าซื้อ6 บาทกล้าซื้อ4 บาทไม่กล้าซื้อเล่นหุ้นเป็นหรือเปล่า
โอ้ยโดนโดนหัวเราะขำขำตัวเอง
โดนไหม
ได้ค่ะพี่
ใช่ไหม
เจอกันนะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่นิพนธ์นะที่อวยพรพวกเรานะขอให้พวกเราเอาตัวรอดในตลาดหุ้นไทยด้วยกันนะฮะ